สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะทำแกงป่ากล้วยนะคะ ใช้พริกแกงเนาะ แล้วก็คั่วน้ำมันเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอคั่วพริกแกงก่อนดีกว่าเนาะ ปรุงรสนะคะ เกลือค่ะ ตัวเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยใส่ไว้ใต้คลิปเนาะว่าพี่อ้อยใช้อะไรบ้างนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ ปรุงตามต้องการเนาะ กล้วยมะเขือ ใส่กล้วยก่อนเนาะ เพราะว่ากล้วยจะสุกยาก เป็นกล้วยดิบนะคะ ครั้งแรกคิดว่าจะไม่ปอกเปลือกเนาะ ตอนหลังไม่ปอกดีกว่า เพราะว่าลูกทานด้วย เดี๋ยวก็จะกลัว ตัวนี้เป็นปลาเค็มนะคะ แล้วก็หมูยอนะ ใส่ก่อนเลยนะ แกงเจนะคะวันนี้ ใส่มะเขือนะคะ ตัวนี้ข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวใส่สุดท้ายเลยเนาะ ใบกะเพราใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะพี่อ้อยชอบทานเนาะ สมุนไพรทานเป็นยานะคะ หอม แกงน้ำคลุกคลิกนะคะ สุดท้ายใส่ข้าวคั่ว ใส่นิดเดียวนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะ หอมมากๆ ตักใส่ชามกัน เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แกงป่ากล้วยมะเขือ เจนะคะ วันนี้ทำแกงเจเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ และพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไปใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ